สำหรับรุ่นตัว G นะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมสภาพเบาะสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับของเขาจะมีในส่วนของ Engine Start มาให้นะครับผมตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVT สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมเจอกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมได้มาประจำการนะครับเพชรยนต์สาขา2นะครับแล้วก็มีรถสวยๆ1คันนะครับที่ไม่พลาดนะครับจะนำมารีวิวนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Eco Car อีกคันหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัว Toyota Yaris 1.2 นะครับเป็นรุ่น G ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับผมคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.2 ลิตรนะครับผมราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์เริ่มต้นนะครับผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าราคาคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับว่าตัวท็อปสุดของเขาจะมีอะไรพิเศษมากกว่าตัวปกติบ้างนะครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ดูกระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าหน้าปลาดุกนะครับผมนะก็บางคนก็อาจจะชอบหน้านี้นะครับผมมันจะเป็นแบบสีเทานะครับสีเทานะครับตัดเป็นกระจังหน้านะครับ ส่วนตัวชุดไฟหน้านะครับนี่ชุดไฟหน้าได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะสภาพไฟนะครับใสๆเลยนะครับสำหรับตัว G นะครับตัว ยาริสนะครับของเขาจะยังไม่มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมีเบ้ารองนะครับตัวนี้ ลูกค้าสามารถนะครับนำไปติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับผม เนี่ยครับมาดูผิวพรรณแล้วก็สภาพนะครับสวยกริบเลยนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับถือว่า คันนี้ ผมให้5ดาวเลยนะครับรถเพิ่งชงเสร็จนะครับเพิ่งปรับสภาพเสร็จ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับรีบได้มารีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องบอยรีวิวรถนะครับได้รับชมนะครับกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งบางคนที่อยู่สาขาหนึ่งอาจจะยังไม่ได้รีวิวคันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ใครที่กำลังมองหารีบเลยนะก่อนที่คันนี้จะโดนจองไปนะครับอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยขอบ15นะครับอันนี้เป็นสเปคเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะมีรอยมานิดนึงนะครับแต่ว่า ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญถือว่าโดยรวมผมว่าใช้ได้เลยนะครับผมมีรอยนิดเดียวนะครับผม ตัวยางก็จะได้เป็นยางปี 2020 ไปนะครับผม นี่นะครับถือว่ายางก็ ไม่เก่านะครับยางก็ยังใหม่อยู่นะครับ มีตัวกันชนด้านข้างนะครับผม กระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม คันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับมีการติดนะครับในส่วนของกันสาดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ติดฟิล์มพร้อมใช้งานเลยนะครับ มือจับประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับตัว Smart Entry นะครับผมตัวลูกกุญแจเขาจะได้เป็นแบบนี้นะครับสามารถนะครับพกติดตัวไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดล็อกรถนะครับที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามารับชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะสวยๆเลยนะครับทรงสปอร์ตนะครับสีดำนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับภายในก็จะออกโทนเป็นสีดำนะครับทรงสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัว G นะครับเราจะได้เป็นแบบ push start มาให้นะครับผมเป็นกุญแจ keyless push start นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับที่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเข้าไปนั่งแล้วก็จะลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับ มาสตาร์ทเครื่องดูกัน เครื่องเดินปกติเลยคันนี้เลขไมล์ 156,000 นะครับผม รถปี 2016 กับไมล์ 150,000 นะครับผม เฉลี่ยปีหนึ่งนะครับผมว่าเขาวิ่งประมาณ 20,000 ต้นๆ 21,000 22,000 ได้ถือว่าเป็นปกติเลยนะครับรถของรถมือสองนะครับถือว่าเป็นรถที่ใช้งานนะครับใช้งานปกตินะครับ ชุดเครื่องเสียงอันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว ถ้านำไปเล่นเครื่องเสียงก็ฟังพวก FM วิทยุนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับ ส่วนตัวแอร์ของเขาจะได้แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบ CVT นะครับนี่นะครับ แผงคอนโซลด้านหน้าครับของเขาจะตกแต่งนะครับเป็นสีดำนะครับ ก็ จะให้อารมณ์แบบดูสปอร์ตนะสีดำนะครับภายในออกโทนดำทั้งหมดเลยนะเพดานก็สีดำนะครับพวกเพดานพวกนี้สีดำนะครับออกโทนดำนะครับ วัยรุ่นชอบนะครับ ตรงแผงกั้นประตูนะครับตรงนี้ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับก็จะมีร่องรอยตรงนี้นะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับนี่ตัวนี้เปิดปิดนะครับเป็น โครเมียมนะครับนี่ ครับผมรถนะครับผม ด้านแก้มไม่มีขยับนะครับผมซอกหลืบประตูเดิมๆสครับเพจสวยๆเลยนะครับ น็อตทุกจุดสภาพเดิมนะครับรับประกันคันนี้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตักไม้กอไม้นะครับคันนี้การันตีได้มาตรฐานเพชรยนต์นะครับผม เบาะด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ ภายในนะครับสะอาดของเราเก็บงานเก็บรายละเอียดมานะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับพร้อมปล่อยได้เลยนะครับเพราะว่าของเราก็นะครับเป็นรถพร้อมใช้งานนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับให้ทั้งหมด2จุดนะครับคันนี้เป็นตัว G นะครับสัญลักษณ์ตัว G ไฟเบรกตรงนี้ไฟเบรกด้านหลังนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะครับด้านหลังก็ตกแต่งนะครับด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับใช้งานได้ปกติไฟเบรกตัวที่3นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ นะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ มองเป็นตัวเลือกไว้เลยนะครับผมราคาคันนี้เพียง 359,000 นะครับ ได้ตัว G ท็อปสุดนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นนะครับ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระก็ ถือว่ากว้างขวางนะครับผมกระเป๋าเดินทาง 3 ใบเอาได้เอาอยู่นะผมว่านะครับ มีถาดรองให้เรียบร้อยนะครับผม ยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะครับผม รถโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ ซีลทางมะพร้าวโอเคต้องขออภัยด้วยครับ ฝั่งนี้นะครับอยู่ครบนะครับ นี่ครับซีลเดิมๆของตัวรถนะครับ มาดูในส่วนของเมนอาร์ตนะครับ ด้านหลังนะครับเมนอาร์ตกลมคมชัด น็อตที่ฝาท้ายไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับผม นะครับ จุดหัวน็อตนะครับ คมๆอยู่เลยนะ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับ ของพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างใดๆนะครับ ผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ผมเหลี่ยมสันคมชัดนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะคันนี้นะ ราคาถือว่าดีด้วย 359,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 ต้นๆเท่านั้น 6,100 นะครับ ประมาณนี้ได้นะครับ เนี่ย ดูครับฝั่งนี้หัวน็อตไม่ขยับคันนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับผม ปี 16 นะครับ ปี 16 แท้น็อตไม่มีขยับนะครับผม รถบ้านมือเดียวก่อนที่จะปล่อยมา เจ้าของเดิมน่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ รถบ้านมือเดียวถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งล่าสุดนะครับ เช็คล่าสุด 23 เดือน 5 นี่เองนะครับผม คันนี้ เช็คครั้งต่อไป 159,925 ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะครับ เจ้าของเดิมผมว่าเขาดูแลดีนะครับผมนะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องถึงรอบก็ถ่ายตลอดนะครับผม ของเราคัดรถอยู่แล้วนะครับ ทุกคันต้องเกรด A นะครับผม นะราคาอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเรามั่นใจนะครับ ว่ารถทุกคันของเรานะครับ ที่รับเข้ามานะครับ เกรด A แน่นอนซื้อไปแล้วสบายใจแน่นอนนะครับ ซื้อกับบริษัทใหญ่บริษัทรับผิดชอบนะครับ ผม อยากให้นะครับ ผมดูแลนะครับ ติดต่อเข้ามา 0831318826 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยดูแลนะครับ ปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของ ในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดก่อนนะครับ มา เดี๋ยวให้ดูแบบเรียวๆเลย ไม่มีตัดนะ คลิปนี้ผมไม่มีตัดแน่นอนนะครับผม ให้ดูสภาพของตัวรถนะครับ แบบไม่มีตัดต่อนะ นี่นะครับ เครื่องยนต์ ดีขอให้เบนซินขนาด 1.2 นะครับ เครื่องยนต์ยังแน่นนะครับผม เครื่องยนต์ยังแน่นนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะสะอาดนะครับ จุดแปะสติกเกอร์มกนะครับยังอยู่เม็ดอาร์ตคมคมชัดปั๊ม R1 นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนิดนึงรู้สึกว่าจะโดนแกะเอาไปทำสีมานะครับผม แต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ น่าจะแกะไปทำสีมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับรถมือสองนะครับ คือทำสีทำแบบเพื่อความสวยนะ ไม่ได้ทำแบบว่าเพราะไปโดนชนมานะครับผมเนี่ยครับ ที่ผมบอกได้ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับ เนี่ยถ้าโดนชนมาเนี่ยด้านในเนี่ยสำคัญเลย ด้านในอาจจะโดนแกะเพื่อจะแกะคานนะครับ โดนชนพวกคานพวกนี้มันจะบิดจะเบี้ยวนะครับ ดูปั๊มนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัด อันนี้ผมรายงานตามตรงเลยนะ คือเห็นยังไงแจ้งงั้นนะครับ ไม่มีการแล้วก็ไม่ตัดต่อคลิปด้วยนะครับ ให้ดูสภาพนะครับ ดูตัวคานนะครับ รูกลมนะครับของตัวคานนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ นี่ครับ ก็คือตรงไหน ซ่อมมาก็แจ้งซ่อมนะครับ ผมตรงไหนครับสีมาก็แจ้งเลยนะครับ เพราะว่าเอาตรงๆรถมือสองครับ จะบอกว่าสีเดิมทั้งคันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมมองได้เลยนะครับ เพราะว่าแค่ออกมาวันเดียวนะครับ พวกสะเก็ดหินก็เล่นงานเราแล้วนะครับ ผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ผมสนใจคันนี้ติดต่อมาหาผมบอยเพชรยนต์นะ ยินดีให้คำปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านได้เลยนะ จองรถเข้ามาเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกับผมบอยเพชรยนต์ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ